สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ พร้อมมาบอกเล่าบอกกล่าวถึงภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรีกฤษชัยจำนงเนียนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีพรชัยพวงรำเจียกและคณะ ในโอกาสตรวจการปฏิบัติราชการในหน้าที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนำการตรวจสภาพความพร้อมของกำลังพล พร้อมด้วยยานพาหนะ ยุทโธปกรณ์ ของหน่วยบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที และชมการสาธิตการปฐมพยาบาลขั้นต้น วิธีการกดหัวใจ ซี พี อาร์ นะคะ และวิธีการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือว่า เอ อี ดี ในการช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติ จากภาวะหัวใจหยุดเต้น การปฏิบัติก็เป็นการมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ณ บริเวณพื้นที่ตอนขนส่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลท่าถ่าน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป คุณพีทอาภาจำนงเนียน ประธานชมรมแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำสมาชิกชมรมแม่บ้านนะคะ จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยมีกิจกรรมถวายภัตตาหารเพลและสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้า รูป และร่วมกันทำความสะอาดบริเวณศาสนสถานของวัดทับเขาฉกรรจ์ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และส่งเสริมวัฒนธรรม ตามโครงการบ้านวัดโรงเรียน ซึ่งการปฏิบัติก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสระแก้วอย่างเคร่งครัด ณ วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป พร้อมทั้งหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และหากเข้าไปสถานประกอบการต่างๆค่ะ อย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ